สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่อยู่บนภูเขาอากาศดีมากเลย แต่ก็ยังหนาวอยู่นะ ใส่แจ็คเก็ตด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาเก็บผักป่าที่มีชื่อว่าผักล่ากระต่ายนั่นเองเนาะที่เมื่อก่อนกุ๊กไก่ก็ไม่แน่ใจว่าจะชื่อว่าผักกาดนกเขาฝรั่ง หรือว่าจะเรียกชื่อ original ของมันดีว่าผักล่ากระต่าย ก็ให้คุณผู้ชมโหวตเข้ามานะคะ ชื่อเดิมของมันนะที่แปลเป็นภาษาไทยตรงตัว ชนะเลิศนะคะ ที่อิตาลีเขาเรียกว่า caccialepre ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงตัวเลยก็คือ ล่ากระต่ายนั่นเองนะคะ ไม่ใช่กระต่ายธรรมดาด้วยนะ กระต่ายป่าด้วยนะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ นู่นเจอแล้วนะคะ เห็นกันไหมทุกคน หาผักป่าก็ต้องตาดีเหมือนกับหาเห็ดนะคะ นี่นะคะ มันอยู่ตรงนี้ เจ้าผักป่าชนิดเนี้ยที่ใครหลายๆคนนะคะ จะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ มันคือผักฟันสิงโตหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แตกต่างกันมากนะ กุ๊กไก่จะบอกทุกคลิปเลยนะ ต่อจากนี้นะคะ มันไม่ใช่ผักฟันสิงโตนะทุกคน เดี๋ยววันนี้มีเปรียบเทียบให้ดูอีกนะ เพราะว่าทำคลิป เอ่อทำคลิปทุกรอบนะ ก็จะมีคนมาถามทุกรอบนะคะ ก็จะเป็นคุณผู้ชมใหม่ๆที่ อาจจะยังไม่เคยดูเนาะ โอ๊ย มันเริ่มออกดอกแล้วด้วยนะ มันเริ่มออกดอกไปพักหนึ่งแล้วดีกว่า ที่เหลือนี่คือต้นที่มันโตทีหลังนะ ที่มันยังไม่ออกดอกนี่นะ นี่นะคะ หน้าตาของมันดูชัดๆเลย เจ้าผักล่ากระต่ายหรือที่อิตาลีเขาเรียกว่า caccialepre นี่คือต้นฟันสิงโตนะคะ แต่พันธุ์เนี้ยมันจะแตกต่างอย่างชัดเจนอยู่แล้วกับเจ้าผักชนิดนี้นะ นี่นะคะ แตกต่างกันมากเพราะใบอันนี้มันเป็นซี่ๆเนาะ นี่กำลังออกดอกเลยนะ ฟันสิงโตนี่นะคะนี่ แถมตอนนี้ไอเนี่ยกำลังออกดอกแล้วสีเหมือนกันเปียบนะ ผักป่าส่วนใหญ่นะคะ ดอกจะมีสีเหลืองนะ แต่มันจะมีความแตกต่างนะทุกคน นี่ก็ใช่ก้อนนี้งามเลย นี่มันกำลังออกดอกอ่อนๆเลยนะ เก็บได้นะคะ นี่ รากของมันกินไม่ได้นะ เพราะว่ามันแข็งมากนะคะ แต่คนโบราณเนี่ยเขานิยมเอาไปตากแห้งแล้วก็ บดคั่วทำกาแฟดื่มเนาะ คือรากของมันอ่ะกินได้นะคะ แต่ต้องเอาไปตากแห้งแล้วก็บดเพราะมันแข็ง แต่กินสดๆไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เล็ก อุ้ยใบแตกเลย แตกกอเอาไปด้วย แต่ว่ามันก็ไม่โตกว่านี้แล้วนะ มันแกรนนะคะ เนี่ยมันเริ่มออกดอกแล้วเห็นไหม ตรงไหนนะ นี่นี่นี่ เริ่มเป็นดอกเล็กๆแล้ว นี่กอนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ อันนี้ เลือกใบมันได้เลย นี่กอข้างล่างนี่ยังยังนี่ เด็ดใบเลย กรอบมากเลยนะคะ ผักป่าชนิดนี้ รสชาติดีหอมอร่อย นี่นี่ทุกคนหันมาเจอพอดีเลยเจ้าผักล่ากระต่ายที่มันกำลังออกดอกนะคะ นี่คือดอกของเจ้าผักล่ากระต่ายนะคะ มันเหมือนกับดอกฟันสิงโตเลยนะคะทุกคน นี่ดอกฟันสิงโตที่เก็บมาเมื่อกี้นะคะ ความจริงอันเนี้ย ผักล่ากระต่ายเนี่ยดอกมันไม่ได้ใหญ่กว่าฟันสิงโตนะทุกคน ดอกมันจะเล็กกว่านะปกติ แต่เจ้าดอกฟันสิงโตอันเนี้ยพอดีต้นมันแคระนะคะ มันก็เลยมีดอกที่เล็กเนาะ เดี๋ยวดูข้างใต้นะคะ มันเหมือนกันไหม นี่คือข้างใต้ดอกของผักล่ากระต่าย ส่วนนี้ข้างใต้ดอกของฟันสิงโต เห็นไหมมีความแตกต่างกันนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ ต่างกันนะ และความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือดอกฟันสิงโตอันนี้กินได้ ส่วนดอกเจ้าผักล่ากระต่ายอันนี้ กินไม่ได้นะคะ ไม่ไม่ใช่ว่ามันมีพิษนะ มันไม่มีพิษ แต่เขาไม่นิยมกินนะคะ เพราะว่ารสชาติมันไม่ได้อร่อย แล้วมันก็จะมียางสีขาวๆด้วยนะ เวลาที่เด็ดดอกมันออกมาเนาะ นี่นะคะลำต้นของเขา เห็นไหม มันจะก้านยาวมาก นี่ใบนะคะ นี่กอนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ดอกของมัน ก้านดอกยาวมานี่เลย เดี๋ยวเลือกเก็บเฉพาะใบ ความจริงอ่ะ ดอกมันออกไปแล้วด้วยล่ะ แต่นี่คือพวกต้นที่มันโตทีหลังเนาะ อากาศมันอบอุ่นไปแล้ว แล้วมันกลับมาหนาวอีกนะ ก็เลย โชคดีนะคะ มันก็ยังมีบางต้นเนาะที่ มันออกดอกไม่ทันช่วงนั้น ไม่งั้นไม่ได้เก็บกินนะเนี่ย คือออกดอกหมดนะคะ ถ้าอากาศไม่กลับมาหนาวอีกรอบนะ คือไม่ได้กินแล้วต้องรอปีหน้าเนาะ เก็บเฉพาะใบมันก็ได้ นี่ใบอ่อนๆยังได้มานะ หอมมากเลยนะ ผักชนิดนี้นะ แค่เด็ดนะคะ กลิ่นยังฟุ้งขึ้นจมูกเลย กลิ่นมันมีความคล้ายผักกระเฉดนะ แค่คล้ายนะคะ แต่ไม่เหมือนนะ นี่เจ้าผักป่าชนิดนี้นะคะ นี่มันกำลังออกดอกสวยมาก ดอกของมันก็เป็นสีเหลืองไข่นะคะ เหลืองอ่อนๆ ดอกมันจะใหญ่มากนะ อันนี้ดอกใหญ่กว่าผักฟันสิงโต ผักล่ากระต่ายอีกนะ รสชาติมันจะขมๆนะคะ นี่ มีขนละเอียดเล็กๆ ก้านมันจะหนาๆ แบบนี้นะ กินได้อร่อยด้วยนะคะ ขมไม่ถึงฟันสิงโตนะ ดูดอกมันสวยมากนะทุกคน ดอกตูมก็น่ารัก ดอกบานก็น่ารักนะ สวยมากๆ นี่เพิ่งออกดอกนะคะนี่ พาชมดอกผักป่าแล้วก็มาเก็บผักป่าแสนอร่อยของเราเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็หักใบมันก็แล้วกันเพราะว่า มันกำลังออกดอกนะนี่ก้านดอกทั้งนั้นเลย ให้เขาแพร่พันธุ์เต็มที่นะคะถึงแม้มันจะมีเยอะแยะเต็มไปหมดก็ตามนะแต่ว่าที่ตรงเนี้ย มันเป็นที่ที่สะอาดมากๆนะคะ สะอาดแบบสุดๆเลยผักอันเนี้ยตามข้างถนนมันก็ขึ้นนะแต่ไม่ใช่ที่พื้นถนนนะที่อิตาลีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรกำแพงอะ กำแพงดินถนนยกสูงที่มันเป็น ดินเป็นหินนะคะ มันชอบขึ้นมากๆเลยนะตาม ที่แบบนั้นนะคะที่เป็นคันดินคันหินสูงๆอะ ตามพื้นต่ำๆจะไม่ค่อยเจอนะเขาจะไม่ค่อยชอบขึ้นนะ ถ้าเราไปซื้อเขากินนะแพงด้วยโลละพันกว่าบาทแถมไม่รู้ว่าเขาเก็บมาจากตรงไหนนะ คนเก็บขายนี่ เขาเก็บไปทั่วนะ ที่ตรงนี้มันสะอาดมากกูไก่ชอบมาเก็บผักป่าตรงนี้ ก็ให้มันแพร่พันธุ์เยอะๆไปเลยเนาะตรงนี้ บนภูเขานะคะนี่ หืม ออกดอก หมดแล้วจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ลูกเอ้ย ปีนี้นี่แทะเล็มเป็น <laughs> ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะ ของมันอร่อยจริงๆนะคะนี่ ปล่อยผ่านไม่ได้เลย ทำเมนูอะไรก็ อร่อยนะ เนี่ยไอ้ก้านพวกนี้นะนี่แห้งๆนี่นะคะ เป็นก้านดอกเก่าๆจากปีที่แล้ว อันนี้ก้านใหม่ ดอกกำลังเหลืองเลยนี่ทุกคน นี่ อันนี้มันก็มียางเหมือนกันนะเวลาเราเด็ดเนี่ยนะคะมียางสีขาวๆเหมือนกัน ตรงนี้นะคะเห็นกันไหมเอ่ยยางสีขาวๆเนาะ แต่ว่ามันมีน้อยมากนะคะ ดอกไม้ป่าสวยมากๆเลยทุกคน ดูดอกป๊อปปี้สีส้มนะคะ สีสวยแสบตาดีจริงๆเลย เจอแล้วนะคะกอนี้ ที่แบบ ไม่มีดอก นี่อยู่ในพงหญ้า อืม นี่นี่ มีไข่แมลงด้วยนะไม่ใช่น้ำลายนะคะนี่ที่เป็นฟอง อุ้ยไม่มีดอกอะไรอะดอกมันลงไปข้างล่างเนี่ยมองไม่เห็นก้านมันอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่เป็นไร นี่ไปยาวเริ่มเลย นี่มาเจอต้นฟันสิงโตนะคะ นี่ใบของมัน เดี๋ยวกุ๊กไก่จะหาเลือกผักป่าใบที่มันคล้ายใบฟันสิงโตมากที่สุดมาเปรียบเทียบนะคะ ว่ามันเหมือนกันไหม นี่นะคะ ให้ทุกคนดูนะ มันเหมือนกันไหม เหมือนฟันสิงโตไหม ต่างกันนะคะ ต่างกันมาก ทั้งรูปใบ ถ้าใครไม่คุ้นเคยอาจจะมองว่าคล้ายกันนะคะ แต่มันต่างกันมากนะ ทั้งรูปใบ ลักษณะนะคะ ใบเนี่ยมันจะกรอบแข็งมากกว่า ใบฟันสิงโตเนี่ยมันจะอ่อนมากกว่า และรสชาติ ฟันสิงโตขมปี อันนี้ไม่มีรสขมนะคะ ผักล่ากระต่าย ไม่ขม อร่อยหอม ต่างกันลิบลับนะคะ เลาะเก็บแต่ใบมัน เดี๋ยวขอเก็บเฟนเนลป่าสักหน่อยนะคะ เห็นมันขึ้นเต็มไปหมดเลยอะ ดูสิ อันนี้คือมันไม่มีหัวนะ เป็นเฟนเนลป่านะคะ เขาจะกินใบมัน กลิ่นและรสชาติก็สำหรับกุ๊กไก่นะคะ ผักชีลาวเลย คนที่อยู่เมืองนอกไม่มีผักชีลาวก็จะใช้เฟนเนลเนี่ยแหละแทนเนาะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่นี่เยอะมาก เจอผักหูแมวกอเบ้อเริ่มเลยทุกคน เอาไปด้วยนะคะ ผักหูแมวนี้มีขนนะ ปกติอะกุ๊กไก่จะชอบพันธุ์ที่มันไม่มีขนนะ ผักหูแมวนี่มีหลายสายพันธุ์นะคะ กินได้หมดเลยนะ มีทั้งแบบมีขน แบบขนมากขนน้อย แบบไม่มีขนนะคะ แบบกอสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็สีออกเอ่อน้ำตาลแดง เขียวปนน้ำตาลแดงเนาะ ก็ ก็กินได้นะคะ สรรพคุณดีเหมือนกันหมดนะ เก็บแบบนี้มันสะอาดมากกว่านะ ไม่ต้องไปทำความสะอาดให้วุ่นวาย เลือกเฉพาะใบอ่อนๆ มีเลอะดินด้วย อืมอ้าว อันนี้แก่นี่หว่าเก็บแบบแกนกลางเลย นี่ช่วงนี้เป็นช่วงตั๊กแตนวางไข่นะ ไข่ตั๊กแตนเพียบเลย นี่ ใบสวยๆอ่อนๆนะคะ ดูผักล่ากระต่ายกอนี้ <laughs> ใบเบิ่มเบิ่ม สวยมาก อุ้ยอันนี้ใบแก่ กำลังออกดอก เสียดายจริง เลิกเก็บผักป่าแล้วนะคะทุกคน มันเหลือน้อยมาก คือมันออกดอกเกือบหมดแล้วนะ ดูนะได้มาเท่านี้เองนะคะ นี่ <laughs> เสียดายอ่ะ ผักหูแมว มีกอเดียวเอง แถบนี้มันไม่ใช่ดงผักหูแมวเนาะ ผักหูแมวเนี่ยยังหาเก็บได้อยู่นะ ยังไม่ออกดอกนะคะ ออกดอกเป็นอันดับสุดท้ายเลยล่ะ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ผักป่าใกล้จะหมดแล้ว ผักป่าส่วนใหญ่นะคะ มันจะเกิดในฤดูใบไม้ผลิเนาะ ตอนนี้มันจะหมดฤดูใบไม้ผลิแล้ว ผักป่าก็เลยทยอยออกดอกนะคะ ซึ่งมันก็ไม่มีให้เก็บกินแล้วเนาะ ต้องปีหน้าแล้วนะคะสำหรับผักล่ากระต่ายเนาะ ไม่แน่นะ บางทีกุ๊กไก่อาจจะไปหาเก็บผักหูแมวนะคะ ในแหล่งของมันเนาะ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะ ไปอีกหรือเปล่านะคะ ไปกลับบ้านกันนะคะ ไปทำ เมนูผักป่าพวกนี้กันเนาะ ทำอะไรดีเนี่ย อีกแล้วนะคะ เห็นแม่ตั้งกล้อง หนูก็มานัวเนียตรงนี้ อยากออกกล้องด้วยใช่ไหมฮะวันนี้วันนี้ นัวเนียอยู่ตรงนี้แหละ กลับมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ล้างผักแช่ตู้เย็นไว้ วันนี้จะมาทำเมนูอร่อย นั่งคิดอยู่นะเมื่อวานเย็นว่าจะทำอะไรกินดีนะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดเอ่อ ขึ้นช่ายด้วย จะทำก๋วยเตี๋ยวนะ ตัดยอดเลยขึ้นช่าย เพราะว่าเดี๋ยวมันก็งอกมาเรื่อยๆนะคะ มันกำลังจะออกดอกแล้วด้วย ตัดยอดมัน นี่กระเทียมสับนะคะ เอาไว้เจียว นี่กินคนเดียวนะ กระเทียมหัวหนึ่งแบบเบ้งๆเลยนะคะ <laughs> หอมฉุย กระเทียมเจียว วันนี้กุ๊กไก่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะคะ จากน้ำซุปที่เหลือ จากแกงจืด หั่นอันนี้ก่อน นี่ผักป่านะคะ ได้มาจานเบ้อเริ่มเลยเหมือนกันนะ วันนี้กินคนเดียวนะคะ เพราะว่าพ่อลูกไม่กิน พ่อลูกเขามีเมนูของเหลือสุดโปรดของเขา ถั่วปากอ้าสดกับชีสนะ สองพ่อลูกชอบมาก เจียวกระเทียมก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเนี่ย แป๊บเดียวเสร็จนะ เราไม่ต้องเคี่ยวน้ำซุปนะคะ สูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรง่ายๆสูตรนี้ นี่เป็นน้ำแกงจืดที่เหลือนะคะ ที่กุ๊กไก่จะใช้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวในวันนี้นะ ใส่น้ำเพิ่มลงไป ผงอบเชยนะคะ ใครมีแบบผงก็ใส่แบบผง ใครมีแบบเป็นแห้งๆก็ใส่แบบแห้งๆ เป็นท่อนนะเนาะ แล้วก็โป๊ยกั๊ก พริกไทย ใบผักชี มีอยู่ในช่องแช่แข็ง กระเทียม แล้วก็ซีอิ๊วดำ ปรุงรสแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมูลงไปลวกก่อนแล้วค่อยชิมอีกทีเนาะ มาลวกเส้นกัน วันนี้จะใช้มาม่านะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็เดือดพอดีเลย ใส่หมูลงไปลวก ตึ๊บ ออกอ่ะ หมูสุกนะคะ ก็ใส่ผักป่าของเราลงไป ผักหูแมวแล้วก็ผักล่ากระต่ายเนาะ ปิดแก๊สนะคะ ขึ้นช่ายโรยลงไปเลย มาม่า อุ้ย หืมแค่น้ำแกงจืดนะ แต่ขอบอกเลยว่าน้ำซุปเข้มข้นมาก โห น้ำเยอะไปนะเนี่ย ปรุงรสง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มแอปเปิลนะ พริกขี้หนูป่น กุ๊กไก่ลืมชิมน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย เติมน้ำปลานิดนึง ไม่เค็ม แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ หอมมากเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก ผักล่ากระต่ายนะคะ เป็นผักที่ มีรสชาติดีมากๆนะ ไม่มีความขมเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีนะ ไม่เหม็นเขียวด้วย อร่อยที่สุดเลยนะสำหรับกุ๊กไก่นะ ในบรรดาผักป่าทั้งหมด ผักหูแมว มีความขมนิดๆแบบเจือนิดๆเท่านั้นเองนะคะ อร่อยมากเหมือนกัน เฮ้ยเอามาทำก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยใช้ได้เลย อร่อยเลยล่ะ อืม เมนู ของผักล่ากระต่าย ครั้งสุดท้ายในปีนี้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ ผักแสนอร่อย <laughs>